วันนี้คุณคิดถึงเรื่องอะไรมากที่สุด เรามาดูพลังงานไพ่กันเป็นดวงโดยรวมเป็นดวงระดับ เราดูพลังงานใจของคุณว่าทายใจว่าคุณคิดถึงอะไรมากที่สุดในวันนี้มาดูพลังงานไพ่กัน เป็นดวงโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะคุณคิดถึงเรื่องอะไรมากที่สุดวันนี้ เราดูพลังงานกันนะ มาทายใจคุณว่าคุณคิดถึงเรื่องอะไรมากที่สุดในวันนี้ สามใบนะ คุณคิดถึงเรื่องอะไรมากที่สุด คุณคิดถึงเรื่องการเงินใช่ไหม คุณจะมีการเงินเข้ามาอย่างแน่นอนตามความคิดของคุณ ดังสมหวัง คุณคิดถึงเรื่องการเงินจริงๆโดยสิบเหรียญประสบการณ์ก่อนการเงินคุณเข้ามาอย่างแน่นอนคุณเกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นต่างบ้านต่างเมืองนะคุณจะมีการเดินทางต่างประเทศนะคุณเกี่ยวข้องกับต่างประเทศแน่นอนนะ การเงินของคุณเข้ามาอย่างแน่นอนคุณคิดถึงการเงินใช่ไหมทุกสิ่งทุกอย่างภายในวันนี้ การเงินคุณเข้ามาอย่างแน่นอน วันนี้พลังงานไพ่ดีมากๆพลังงานไพ่ทายใจของคุณ